อืมยังไงมันจวบจ้ามากเหรอ ฮะมาแล้วเพื่อนมาแล้ว ขอด้วยขอด้วยขอด้วย ขอด้วย ขอด้วยดี เออ ขอด้วยขอด้วย ขอด้วยเพื่อนขอด้วย <laughs> เหมาหมดเลยโอกลับหมดแล้วอ้าวมีคนอยู่ตรงนี้ นี่ไง อ้าวยังไงต่อเพื่อน แรงด้วยจ้า แรงด้วยจ้าตายปะน่ะสวยตายอยู่ ออกมาอีกออกมาอีกมาฆ่าให้อีกทีนึงเพื่อนออกมาออกมา เอ้ยไอตัวนี้มี ulti นะครับ อ้าวไม่มี ulti นี่หว่าวิ่งใส่รถเลยละกัน <laughs> หา
สวัสดีเพื่อนๆชาว
It is better to be feared than loved,
Mobile Legends Bang Bang Can You Smile Trying Do Something Wrong กันด้วยนะครับ
if you cannot both.
ก็มาถึงคิวของฮีโร่ตัวใหม่แล้วนะครับ เพื่อนนั่นก็คืออามอนนะครับอืมซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่แบบ skill ค่อนข้างแรงนะครับ เพื่อนแล้วก็มีฮิวเลือดให้ตัวเองได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่า skill จะค่อนข้างยากนิดหน่อยนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะมาสอน skill ของตัวนี้อธิบายแบบละเอียดเลยนะครับ เพื่อนเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องทดสอบกันครับ
Out of evil deeds comes a greater good.
โอเคครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องทดสอบกันแล้วนะครับ ซึ่ง passive ของอามอนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ เพื่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละอย่างนะครับ ซึ่งมันเยอะถึงขนาดที่แบบเอา passive ไปไว้ใน skill หนึ่งอ่ะอืมจริงๆอันเนี้ยมันควรเป็น
Paxleys are always true to their word.
passive นะครับเพื่อนๆ skill หนึ่งมันแค่ปามีดเฉยๆนะครับอืมโอเค passive แรกของบาอามอนนี่ก็คือจะเป็นบามอนเฉยเลย passive แรกของอามอนนะครับ เมื่อเราใช้ skill นะครับ skill ไหนก็ได้นะเราจะเข้าสู่สถานะ
I have no tolerance for betrayal.
ล่องหนนะครับเพื่อนๆหรือว่าหายตัวนั่นเองครับอืมซึ่งเราจะใช้ skill ไหนก็ได้นะ skill หนึ่งหรือ skill สองหรือ ulti ก็ได้ครับเนี่ยมันจะเข้าสู่สถานะล่องหนแบบนี้นะครับแล้วก็มันจะมี
People regard me as an impalpable shadow.
stack ข้างล่างครับ ซึ่ง stack มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆอืมเวลาเราตี basic ครั้งต่อไปอ่ะมันจะใช้ stack นะครับเดี๋ยวผมอธิบายทีหลังนะอืม
Robed, I'm Duke Paxley.
เอานี้เอาที่ใช้ skill แล้วล่องหนก่อนนะครับ
Cloaked,
ใช้ skill เสร็จแล้วล่องหนแบบนี้แล้วก็จะเพิ่มเลือดของตัวเองนะครับเพื่อนๆสำหรับอามอนนะ
I'm Greater Aamon.
passive แรกนะครับ Passive ต่อมาก็คือเมื่อ เราล่องหนเสร็จ
Perhaps I'm born to bear the weight.
อะ แล้วเราตีอีกฝั่งอะมันจะเพิ่ม basic การโจมตีให้เรานะครับเพื่อนๆอืมสมมติผมล่องหนเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยผมล่องหนเสร็จแล้วผมตีธรรมดามันจะพุ่งไปตีศัตรูนะครับเพื่อนๆจะเป็นการพุ่งไปตีแล้วก็เพิ่ม damage ในการโจมตีปกติ
Above the rest,
ของเรานะครับทำให้เราตีแรงขึ้น
that's where we Paxleys deserve to be.
นะครับแล้วก็ เราจะสามารถตีเก็บ stack ได้นะครับเพื่อนๆซึ่งปกติถ้าเราแบบปกติเนี่ยเราตีเนี่ยเห็นปะ
On the battlefield, noble blood won't give you a second life.
stack ของอามอนอะเมื่อ stack เต็มห้า มันจะปล่อยมีดออก ไปใส่ศัตรูนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเราไม่เคยใช้ skill เลยแล้วเราตีธรรมดาแบบเนี้ยอืม อันเนี้ย stack มันจะไม่ขึ้นนะครับ stack มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อ
I've never told him this, but I do see a bright future in vision.
เราใช้ skill ไหน ก็ได้นะครับเพื่อนๆอืม เมื่อเราใช้ skill ไหนก็ได้ปุ๊บแล้วมันเข้าสู่สถานะพรางตัว แล้วเราตีเนี่ยเนี่ยถึง stack มันจะขึ้นนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันมีเวลาอยู่ สองจุดห้า วินาทีนะครับเพื่อนๆอืม มันมีเวลาให้เราเก็บ
Perhaps I'm born to bear the weight.
stack สองจุดห้า วินาทีนะครับ เราใช้ skill เสร็จเราตีปุ๊บเนี่ยหลังจากนี้ สองจุดห้า วิเราจะตีได้ stack นะครับ ถ้าผ่าน สองจุดห้า ไปปุ๊บเห็นปะเราก็จะไม่ได้ stack นะครับเพื่อนเราก็จะตีตี ธรรมดาแบบเนี้ยไม่
Paxleys are always true to their word.
ได้ stack นะครับ อาจจะพูดติดขัดนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อ stack ครบห้าเนี่ยเราตีครบห้ามันจะมีมีด พุ่งลงไปปักศัตรูแล้วมีดมันจะหล่นอยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้เอาไว้
People regard me as an impalpable shadow.
combo กับ ulti ของอามอนนะครับเพื่อนๆซึ่งตัวนี้แบบ passive ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆโอเค อันนี้ก็น่าจะเป็น passive ของอามอนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
Robed, I'm Duke Paxley.
อามอนเนี่ยเวลาใช้ skill เสร็จอะตีธรรมดามันจะแรงนะครับเพื่อนๆมันจะเพิ่ม
Cloaked, I'm Blader Kalen.
damage เวทเข้ามาในการตีธรรมดาด้วยนะครับอืมเป็นเวลา สองจุดห้า วินะครับแล้วถ้าเราหายตัวปุ๊บแล้วตีเลยมันก็จะยิ่งแรงกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆอืม
My goal is simple.
ถ้าแบบเราหายตัวไปสักพักแล้วเราพุ่งตีเนี่ย
To break the curse upon my family.
มันจะไม่ค่อย แรงนะครับแต่ว่าก็ยังได้รับ passive มาอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเราหายตัวปุ๊บแล้วตีเลยอ่ะมันจะแรงมากกว่าเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสรุป passive ให้ฟังง่ายๆนะครับเพื่อนๆ
Will only color my judgment.
passive ง่ายๆก็คือใช้ skill ไหนก็ได้จะหายตัวนะครับ เมื่อหายตัวแล้วจะเพิ่มเลือดนะครับอืมแล้วก็หลังจากหายตัวเวลาตีธรรมดา มันจะเพิ่มพลังโจมตีปกติให้
Even the most glorious family could have a dark side.
เรา สามารถตีแล้วเก็บ stack ขึ้นได้นะครับ แล้วก็ตีธรรมดาแรงนะครับเพื่อนๆอืมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ passive ของอามอนนะครับ เมื่อ stack ครบห้าก็จะปล่อยมีดออกไปทำความโจมตีทำความเสียหายใส่ศัตรูนะครับ อันนี้ก็คือ passive นะครับ ต่อมาเป็น skill หนึ่งของอามอนนะครับเพื่อนๆ ซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยมันก็จะมี passive อยู่นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าจริงๆ อันเนี้ยมันคือ passive ของเราเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับ skill หนึ่งนะครับเพื่อนๆ skill หนึ่งเนี่ย
On the battlefield, noble blood won't give you a second life.
เป็นการเวลาเรากดใช้เนี่ยมันจะเป็นการ ปามีดไปใส่ศัตรูแค่นั้นเอง ครับ แต่ว่ามันเป็นการใช้ skill ไง มันเลยไว้ใช้เวลาเราหายตัวอะไรเงี้ย ใช้เพื่อเราหายตัวแล้วก็เพิ่มเลือดหรือว่าหายตัวเพื่อเข้าไปพุ่งโจมตีอีกฝั่งอะไรงี้นะ
Paxleys are always true to their word.
ครับเพื่อนๆ ซึ่ง passive เนี่ยไอ้ตรงยาวๆเนี่ยผมอธิบายไปในตอน passive แล้วนะครับเพื่อนๆคือมันอันเดียวกันนะครับ มันรวมอยู่ใน passive นะสำหรับ skill หนึ่งนะครับ
Sentiment.
ต่อมาเป็น skill สองของอามอนนะครับเพื่อนๆ skill สองเนี่ยจะเป็นการปามีดไปข้าง
My goal is simple:
หน้านะครับเพื่อนๆซึ่งปาได้ค่อนข้างไกลนะครับเนี่ย
to break the curse upon my
ถ้าเราปา โดนศัตรูนะครับมันจะลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับเพื่อนๆแล้วทำให้เราเข้าสู่สถานะล่องหนแบบนี้นะครับเพื่อนๆจริงๆ skill ไหนมันก็ทำให้เข้าสู่สถานะ
People regard me as an impalpable shadow.
ล่องหนเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราปา skill สองไม่โดนอ่ะกว่ามันจะกลับมามันจะค่อนข้างใช้เวลานะครับเพื่อนๆเห็นปะเนี่ยกว่ามันจะกลับมากว่าเราจะล่องหนอ่ะ มันใช้เวลาแต่ถ้าเราปาโดน
I've never told him this, but I do see a bright future in Gushin.
ปุ๊บ มันก็ ล่องหนทันทีเลยนะครับสำหรับ skill สองของอามอนนะครับ ต่อมาเป็น ulti ของอามอนนะครับ เพื่อนๆซึ่ง
Perhaps I'm born to bear the weight.
ulti ของตัวเนี้ยบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมบางทีใช้แล้วแบบเออมันแรงแต่ว่าบางทีใช้แล้วแบบมันเบานะครับเพื่อนๆ ulti ของตัว นี้ก็คือจะเป็นการปามีดไปโจมตี
On the battlefield, noble blood will give you a second
ศัตรูนะครับเพื่อนๆเนี่ย มันจะโจมตีไปหนึ่งครั้งแล้วก็บานออกแล้วก็โจมตีอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆซึ่งมันจะแรงตามจำนวน stack แล้วก็มีดที่อยู่บนพื้นนะครับเพื่อนๆตั้งแต่แปดเล่มถึงยี่สิบห้าเล่ม นะครับเพื่อนๆอืม
Even the most glorious family could have a dark side.
บางคน แบบเดี๋ยวผมจะลอง damage ให้ดูนะครับว่าแบบเออมีดที่อยู่บนพื้นกับแบบเวลาเรา ulti เฉยๆอ่ะมันแรงต่างกันขนาดไหนนะครับเพื่อนๆอืม
I'm your guide to the underworld.
โอเคผมจะลอง ulti ใส่ตัวนี้ดูนะครับตัวอยู่ฝั่งซ้ายนะครับก็คือแบบไม่ได้สะสม stack มีดหรืออะไรเลยนะครับเพื่อนๆผมจะ ulti ไปเลยนะ เห็นป่ะ damage มันจะอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆอันนี้ คือ damage ที่แบบ
On the battlefield, noble blood will give you a second life.
เราไม่ได้สะสม stack หรืออะไรนะครับแต่ว่า ถ้าเราสะสม stack จากมีดที่อยู่บนพื้นอ่ะเนี่ยเวลา passive ของเราใช่ไหมเวลาเราตีเก็บ stack ครบห้าเงี้ยแล้วเราตีอ่ะอืมมันก็จะมีมีดหล่นอยู่บนพื้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือ
I have no
passive นะครับอืม เนี่ยถ้าเรามีมีดหล่นอยู่บนพื้นแบบนี้นะครับ แล้วผมจะมาโจมตีใส่ตัวนี้ดูใหม่นะเห็นปะมีดมันจะรวมแล้วก็มาโจมตีตัวนี้ด้วยนะครับสร้าง damage ไปถึง พันสี่ร้อยนะครับเพื่อนๆอืม
Sentiment will only color my judgment.
จากแปดร้อยเป็น พันสี่ร้อย นะครับซึ่งค่อนข้างแรงนะครับอืมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ ulti ให้แรงให้เราแบบตีเก็บ stack ให้มีมีดหล่นใกล้ๆแล้วเราค่อย ulti นะครับเพื่อนๆมันถึงจะ ulti แรงนะครับ วิธี combo ตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ
Perhaps I'm born to bear the weight.
ก็แบบที่พูดไปเมื่อกี้แหละครับก็แค่แบบเนี่ยตีเก็บ stack เราไม่ต้องแบบบวกทันทีครับรอ stack ห้าแบบนี้ค่อยบวกปุ๊บมันก็มี damage มีดใช่ไหมแล้วเราก็เนี่ยวิ่งมา skill หนึ่งมันต้องมีเป้า
People regard me as an impalpable shadow.
หมายนะครับถึงจะใช้ได้เราก็วิ่งมากดใส่เป้าหมายกดใส่อะไรก็ได้กดใส่ creep หรืออะไรก็ได้ครับให้เราหายตัวแล้วเราก็ค่อยพุ่งโจมตีแบบนี้ครับแล้วก็ค่อยใช้ ulti บวกกับมีดอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับ passive ของตัวนี้นะครับ
My goal is simple: to break the curse upon my family.
โอเค เดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่สำหรับ passive ดิสำหรับ combo นะครับ พูดผิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆอาจจะมีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเซตไอเทมอุปกรณ์กันครับ
Robed, I'm Duke Paxley.
ว่า
Cloaked, I'm Blader Aamon.
ฮีโร่ตัวนี้ออกไอเทมอุปกรณ์ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซตไอเทมอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับผมก็จะออกเป็นรองเท้าเจาะเกราะไปเลยนะครับเพื่อนๆคือเน้น damage ไปเลยอะเพราะว่าตัวเราหายตัวได้สามารถล้วงได้อะไรอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ล้วงง่ายขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆอืมมันยังล้วงแพ้แบบพวกแฟนนีพวกฮายาพวกลานอะไรงี้อยู่นะครับแต่ว่ามันสามารถเอาตัวรอดได้จากการหายตัวนี่แหละทำให้ตัวเองไม่โดนล็อกเป็นเป้าหมายนะครับเพื่อนๆอืมอันแรกผมก็จะออกเป็นขนนกอันนี้ครับขนนกสวรรค์นะครับซึ่งช่วยเพิ่ม damage ในการโจมตีปกติให้เราแล้วก็ทำให้เราตีเร็วด้วยนะครับเพราะว่า passive ของเรามันจะตี แบบตีเก็บ stack ได้ภายใน สองจุดห้า วิใช่ไหมอืมเราก็เอาอันนี้ไปสามารถตีเก็บ stack ได้เร็วนะครับเพื่อนๆ ต่อมาก็เป็นพิบัติมัจจุราชหรือว่าเคียวนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เอามาเพื่อเวลาเราใช้ skill เสร็จแล้วเราหายตัวอยู่ ถ้าเราแบบพุ่งไปตีธรรมดามันก็จะมี True Damage นะครับเพื่อนๆ ต่อมาก็จะเป็นพลังงานควบแน่นหรือว่าดูดเลือดเวทนั่นเองนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ครับเอาไว้ buff damage เวทนะครับเพื่อนๆ อันสุดท้ายก็จะออกเป็นเจาะเกราะนะครับ ส่วนเซต emblem ที่ผมใช้ก็จะใช้เป็น emblem นักเวทเผาไหม้นะครับเพื่อนๆ ผมไม่ได้ใช้ไอ้นี่นะเนี่ยจะใช้เป็นเผาไหม้อันนี้นะครับ ก็คือจะอัพวิ่งไวอัพเจาะเกราะแล้วก็อัพเนี่ยสร้าง damage แล้วทำให้เผาไหม้อีกฝั่งได้นะครับเพื่อนๆโอเคครับ ก็ถ้ามีเสียงไก่ขันอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆพอดีอัดกลางวันไงอืมแบบก่อนตอนคืนไม่ค่อยได้มีเวลานะครับอืมมีเวลาอยู่แหละ แต่ว่ามันไม่ได้อัดไงมันได้มาอัดตอนกลางวันไงโอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าฮีโร่ตัวเนี้ยเล่นได้ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆ
Welcome to Mobile Legends!
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ซึ่งตานี้โอ้โหอีกฝั่งแบบมีแต่นักกล้ามอ่ะเพื่อนๆดูดิมีแต่ถึกๆทั้งนั้นนะครับถ้าอีกฝั่งมีเบสบางๆเนี่ยเราแบบล้วงสบายเลยนะครับ ผมลืมอธิบาย passive ไปอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยทุกครั้งที่เก็บตีเก็บ stack ได้มันจะลด cooldown ทุก skill ลง ศูนย์จุดห้า วินะครับ ผมจะอัพหนึ่งมาก่อนนะ อัพมาฟาร์มนะครับ มันฟาร์มเร็วนะครับ skill หนึ่งอ่ะ มัน cooldown นิดเดียวแล้วก็มันมี damage แรงกว่า skill สองนะครับ ยังไงอากัส ได้ได้ตังค์รัวเลยนะเพื่อน ตังค์เยอะเลยอะดิฮะ รวยเลยอะดิเราอะ รวยเลยอะดิ โอ้โหฮายา Flame Shot แบบนี้ ฮายาฝั่งเราเอา Flame Shot มานะครับฮายา offlane นะ meta ใหม่ Flame Shot อะไรเพื่อน โอ้โห ยังห้าวเลยจังหวะนี้ ulti ครับ อืม ไม่ทันฮายาอยู่ดี <laughs> ไอฮายาตัวนี้นี่มันจบจ้าบจริงๆ เวลาเอาเต่าหรือเอาอะไรเนี่ย พยายามใช้ stack ให้ครบห้าก่อนนะเพื่อนๆ ค่อยใช้ skill อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ย ใช้ stack ให้คุ้มนะครับ เนี่ยเราตีไปเราใช้ stack ให้ครบห้าครับ ถ้าแบบเรากด skill อย่างเดียวแบบไม่ไม่ให้ stack ครบก่อนอ่ะ มันจะตีช้านะครับ มันจะฟาร์มช้านะ เอ้ย หายานี่มันตัวป่วนจริงๆเว้ย ไม่ใช่ตัวป่วนฝั่งเขานะ ป่วนฝั่งเดียวกันเนี่ย <laughs> ฮันแน่อากัสโอเค รอเขา ulti หมดก่อนครับ ulti ฟาบ
ใจเอ๋ <laughs> นี่ไงเราหายตัวเข้าๆออกๆเรื่อยๆครับเพื่อนๆไม่ต้องรีบนะ
Regard me as
อะไรเพื่อนถึกแล้วไงแล้วใครแคร์ห้าร้อยพอไหมอ่ะไปกับนครชัยแอร์ไปดิ โอเคหายตัวออกมาก่อน นี่ไงจบจับ นี่ เราได้เปรียบตรงเราหายตัวได้นี่แหละครับ คือแบบเราเข้าปุ๊บหายตัวเข้าปุ๊บหายตัวเล่นอะไรเงี้ยนะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องแบบเข้าบวกสุดตลอดนะตัวนี้นะ เราหายตัวตอนเราหายตัวอยู่ passive ของเรามันก็ทำให้ได้ stack ด้วยนะครับ ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าถ้าแบบจังหวะ fight แบบต้องล้วงเร็วๆอะไรเงี้ยอืม ถ้าแบบเราแรงไม่พอก็อาจจะล้วงยากนะครับ แต่ถ้าเกมนำนี่บอกเลย อยู่ยากนะครับอีกฝั่ง โอ้ย สวย ยังไงเพื่อนอะไรกับเพื่อนเรา นี่ไง เมื่อกี้เราตีแบบ stack สองครั้งนะครับ stack ห้าสองครั้งนะมีดเรามันลอยหล่นเยอะนะครับ อะไรเพื่อน <laughs> มาแบบเงียบๆไปอีกตัวไหมอีกตัวไหม มาแล้วเพื่อนมาแบบเงียบแล้ว stack หมดพอดีอืม
Legendary.
มามา โอ้ย ulti เรายังไม่มา เนี่ยตรงนี้มีดเราหล่นเยอะครับถ้ามาทิศอยู่ใกล้ๆเรา ulti ใส่เลยก็ได้นะ โอ้โหอัลฟาอย่างเก๋าว่ะ
Glorious family could have
นี่ไงสวย ปาบกิ๊กแฟมกิ๊กแฟมเหรอ
I've never told you this.
โอ้โหเพื่อนนายทำไมจวบจ้าจังอะ ฮันแน่ เรารอ ulti เขาหมดครับค่อยเล่นนะ มีการกดไอ้นี่ด้วย มีการกดสปินเหรอจะหนีไปไหน โอเคเดี๋ยวเอาเต่าก่อนครับ เนี่ยเวลาเราฟาร์มหรืออะไรเงี้ยเห็นปะเวลาเราเก็บ stack ได้อะ cooldown skill หนึ่ง skill สองคือแบบเร็วมากนะครับผมลืมพูดอันนี้ตรงตอนอธิบาย skill นะ เพราะแบบ skill มันเยอะมากนะครับ โอ้หายาเล่น buff แล้วละ ไม่เป็นไรถือว่าเขาช่วยฟาร์มแล้วกันนะครับอืม เลนตัวเองไม่ดู อยากช่วยฟาร์มเหรอเพื่อนได้เด ได้ดิเพื่อน เออเอาไปเอาไปเอาเลือดไปก็พอแล้วนาย
To break the curse upon my family.
อืมยังไงมันจวบจ้าบมากเหรอ ฮะ จวบจ้าบหรือยังไง โอเค
On the battlefield,
จอน่าจะเดี้ยงแล้วฮันแน่เจอกันเพื่อนฮัลโหล เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีเดี๋ยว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 
My goal
เดี๋ยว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 
upon my family.
อันแน่มีนิดหน่อยเราไอ้นี่ไปแล้วนะครับ
Evil regardless.
แตกได้นะแบบนี้อ่ะ <laughs> เราปล่อยคือเรา stack ห้ามาปุ๊บเราใช้ skill ไปทีหนึ่ง stack มันก็ลอยไปกับ skill นะครับอืมไอ้พวกดาบอะไรเงี้ย
Future
แล้วตอนเรา ulti มันก็เลยแรงนะครับ
I'm Blader Aamon.
โอเคโอ้อากาศอากาศอากาศหมดแล้ว อ๋อยังไม่ ulti นี่หว่าเมื่อกี้
My judgment.
นี่มันเล่นลิ้นเล่นลิ้นเหรอเพื่อน ยังไงฮะเพื่อน อือ
Evil.
ulti ไปเลยละกัน จริงๆตัวเนี้ยถ้าแบบวิธีเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆออกกันเวทสักชิ้นหนึ่งหรือสองชิ้นอะถ้าเราเป็นตัว damage ก็ออกกันเวทสักชิ้นหนึ่งอะอืมก็เอาอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าอีกฝั่งมีกันเวทอะตัวเนี้ยจะตีค่อนข้างเบาเลยนะครับเพื่อนๆ มาแล้วเพื่อนมาแล้ว ขอด้วยขอด้วยขอด้วย ขอด้วย ขอด้วยดี เออ ขอด้วยขอด้วย ขอด้วยเพื่อนขอด้วย <laughs> เหมาหมดเลย โอเค รอบัฟก่อน
An ally has slain the turtle.
เอ้ยพวกนายจวบจ้าบอะไรกันวะเพื่อน ไปหายตัวหา อืมชะแวบไม่ทันโอกลับหมดแล้วอ้าวมีคนอยู่ตรงนี้
But I do see a bright future for you.
นี่ไง อ้าวยังไงต่อเพื่อน แรงด้วยจ้า แรงด้วยจ้าตายปะน่ะสวยตายอยู่ ออกมาอีกออกมาอีกมาฆ่าให้อีกทีนึงเพื่อนออกมาออกมา เอ้ยไอตัวนี้มีอันตินะครับ อ้าวไม่มีอันตินี่หว่าวิ่งใส่รถเลยละกัน หา <laughs> นึกว่ามีอันตินะครับเมื่อกี้
Your team destroyed a turret.
คือจังหวะที่เราใช้ skill เสร็จเนี่ยมันมันค่อนข้างแรงเลยนะเพื่อน เอ้ยมีไอ้นี่หล่นอยู่นะ
Out of evil deeds
อันแน่สกิลทีละนิดแล้วก็
comes a good.
burst ไปเลยเอาอากาศ ดีนะกด ulti ทันอากาศเกือบตายเมื่อกี้
Legendary! An enemy has been slain.
อะไรเพื่อนยังไม่รวบนะครับไอ้รูบี้นะ อืม ติดตะละลิติดติด โอเคขอบูหน่อยละกัน
True to their word.
อืม
Above the rest, that's where we Paxley's deserve.
ป้อมป้อมป้อมฉัน
Destroyed a turret.
Even the most glorious
แน่กัดไอ้นี่มันเอาอ่ะ เอ้ยอัลฟาโอ้โหนายห้าวมาจากไหนวะเนี่ย
Legendary.
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเพื่อนรอด้วยสวย
Double kill.
เออ เอา ยังไงเพื่อนหายหายแบบพริบตา บอกเลยถึกๆเหรอ เกมเรานำเยอะครับความถึกเขาเลยไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะ นี่ไงกำลังจะหวดเรา
Wiped out. Your team destroyed a turret.
อืม
Your team
โอ้โหดูอันตีทีเดียวหายเลย อันแน่หายตัวก่อน แวบหนึ่งเราก็จวบจับ โอ้รถมารถมารถมา <laughs> ตานี้น่าจะแบบ damage เยอะน่าจะค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆ
Victory!
อำมหิตผมเล่นตัวนี้เล่นไปสิบตาได้อำมหิตประมาณสามจะสี่ครั้งแล้วเนี่ย อืมค่าไปสามสิบสามนะครับตานี้ ดู damage หน่อย damage ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะเพื่อนๆ อย่างแรงโอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอามอนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆวันนี้ก็มีแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ เจอกัน
I just need to clear my head.